สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พี่น้องครับมาอยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผม ประเพณีครับประเพณีกินข้าวสลากนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับผม ทำบุญให้กับย่าผู้ร่วงลับไปแล้วนะครับ ทำบุญให้พ่อให้แม่ ปู่ย่าตายายนะครับผม บรรยากาศครับอยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผม งานบุญกินข้าวสลากครับปีละเทือครับผม ปีละเทือครับผม ปีละเทือครับงานบุญกินข้าวสลากครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเซาะเส้นเซาะเส้นครับ เซาะเส้นเซาะเส้นครับผม เส้นตกอยู่กับพระองค์ใดก็ ไปถวายองค์นั่นครับผม บรรยากาศครับ งานกินข้าวสลากครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ
ท่านครับช่วยกันเหมา เดี๋ยวหลังจาก
งานกินข้าวสลากวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผม
การฝนนะครับ หลังจากการฝนแล้ว
งานกินข้าวสลากวัดทุ่งเสลี่ยมครับเซาะเส้นครับ
ก็จะร่วมเป็นโรงทาน ไปที่ยังก่อนที่เหมา
เส้นโตกกับพระองค์ใดก็ไปถวายพระองค์นั้นครับผม
ช่วยกันนะท่านกำนันบอกว่า เอาจนกันนะ กำนันนะครับเอาจนกัน นะครับ
เซาะเส้นครับหาเส้นครับ หาเส้นครับ
กำนันบอกว่าเอาจน แต่ว่าแกนนะ ออกเอาคนเลยอะ
ทำบุญครับให้ญาติผู้รองรับไปแล้วครับให้พ่อให้แม่ครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่
ปู่ย่าตายายครับที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม
บอกว่าจะเป็นเครื่องเสียงบอกว่าจะ
งานกินข้าวสลากครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ งานกินข้าวสลากวัดทุ่งเสลี่ยมครับผม
ร่วมเป็นทำกับข้าวกับปลาที่มาทำโรงทานนะครับร้านที่สวยร้านแม่เทียบ
อยู่ที่ส่วนของการเซาะเส้นครับ
ทุกท่านนะครับที่ มีความอนุเคราะห์นะครับ
งานกินข้าววัดทุ่งเสลี่ยมนะครับเซาะเส้นเซาะเส้นครับ
ขอบคุณท่าน นุนะครับเลขาของท่านสส
ได้เส้นตากโต๊ะกับพระองค์ใดก็ไปถวายครับ
ประภาพร ค้างนะครับ ที่
พระท่านก็ให้พรครับผม
เรานะครับ ขอบคุณเครื่องเสียงของครูเคนะเคเนี่ยเคนะครับจากร้านห้วยเนอร์ มานะครับท่านกำนัน ใจหินของเขานะครับ เอามาช่วย
ทำบุญกินข้าวสลากครับ
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านนะครับช่วยกันเหมาช่วยกันทำบุญ
วัดทุ่งเสลี่ยมครับ อยู่ในช่วงของการเซาะเส้นครับผม
เงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์เอาเอาเข้าวัดนะครับ ยกเว้นติ๊บนักดนตรี <laughs> ถ้าไหวมาได้เฮ้ยที่อย่าไปลืมเด้อ ต่อไปดีเจอุ๊ดว่าถ้าไหวอย่ามาขึ้นร้องเพลงนะขอเพลงละสี่สิบ เพราะว่าถ้าบอกอ้อมเนี่ยศูนย์แอนศูนย์แอน <laughs> คนน้อยก็อย่าขึ้นเนี่ยหมดนะ แต่ถ้าพิธีกรนี่ เอาแจมเอาว่าขอแซวเดี๋ยวเนี่ยซุกใต้โต๊ะเอาให้ได้อะครับ
<coughs>
ครับครับ อ่าโอ้ย
ประเพณีกินข้าวสลากครับผม
สาวแกนสาวแกนคนสวยยังไม่มาเหมาลำวงเลยตัวเอง
ประเพณีกินข้าวสลากครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับพาพี่น้องครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
คุณน้องแม่ค้าหัวหมูนึ่ง
เป็นประเพณีทางภาคเหนือครับผม
ร้านป่วยแล้วนะครับ
เป็นประเพณีทุกทางภาคเหนือครับผม
โอเค นะพี่พลอยพี่พลอย พี่พลอยจากของสำราญนะครับ
สินหน้า
เมื่อกี้ก็มาช่วยร้องเพลง
วัดไหนครับเนี่ย วังทาน
อ้าวมาแล้วย่าของวายุยกมือสายไฟ
ทานก่อนครับ บอก
เดี๋ยวรอบต่อไปนี่
พระไอพรก่อนครับก่อนที่
สองย่าสองย่ามาหมด
พระไอพรครับ
อ่า
หาเส้นกินสลากครับ ประเพณีกินข้าวสลากครับทางภาคเหนือครับผม บรรยากาศครับมาทำบุญครับ ทำบุญให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้หลานนะครับผม ข้าวสลากครับเป็นประเพณีทางภาคเหนือครับ เส้นตกกับพระองค์ไหนก็มาให้ครับครับผม
อ่า ขอประชาสัมพันธ์หน่อยเนาะว่า ยายมีอาคารรัตนวรให้มาเจอกับญาติ ที่หน้าเวที
งานกับกินข้าวสลากครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ
ครับ เสียงนี้เด้อได้ยินถึงว่า แม่มีอาคารรัตนวรนะครับอยู่ที่ไหน มาเจอกับญาติ ที่หน้าเวทีลำวงกอม ครับอยู่ไหนไม่มีครับ อ่าไม่มี อ่าเส้นพ่อเส้นอาคารรัตนวรนะครับป่วยเจอแล้ว แต่คนกลางผมมี อ่า ครับ พ่อเส้น ครับไม่มีอาคารรัตนวรอยู่ที่ไหนนะครับ ออกมาคือเจอญาติที่หน้าเวทีลำวงก่อนเนาะ
เดี๋ยวนี้ไปคลองสำราญบ่มีดนตรีไหม
อ๋อนึกว่าตัวเองหาเส้นแบบเจอก่อน
มี
เหรอ
ไปไหมล่ะ
วันศิลไหน
สินแน่เนี่ย
เหรอ
วันที่สิบแปดเนี่ย
ไปกับม่วน ประเพณีครับกินข้าวสลากครับผมวัดทุ่งเสลี่ยมครับพาพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับหาเส้นกินสลากครับผมช่วงนี้
ไปไหนจ้ากระเทยคนสวย
ช่วงของการหาเส้นกินสลากครับผม
เป็นกระเทยที่สวยที่สุดในสีเสลี่ยม อย่าเด้อหำยาวเด้อ กระเทยเวทครับกระเทยเวท เพื่อนฉันเอง เคยได้กันอยู่สองรอบ
บรรยากาศครับ ประเพณีกินข้าวสลากครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ
เหรอ
คบกันมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าน้องชายเราอะ ชอบอยู่เบื้องหลัง
เอ้าพี่หนังก็ได้ตัวนี้
ให้
เวทมันจะฟังไปไหน อย่าไปลักป่วยตู้เจ้านะมือ
บรรยากาศครับอยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับเซาะ
อ่าน้องออยน้องออยอย่าทิ้งพี่นะน้องออย
เซาะเส้นครับเซาะเส้นครับ
อุตส่าห์จะเล่น
โอเค อ่าน้องออยครับกัน
จะเล่นเพลงสตริงแล้วเนี่ยจะไปไหนแล้วเนี่ยฮะ ไปเอาไปเอาเบียร์มา
ห้าม
เซาะเส้นกิน
มาเองก็
จะห้าม
สลากครับผม
ห้ามน้องนุ้ยไปส่ง
เซาะเส้นกินสลากครับ
เล่ฮ้อนเดี๋ยวเราบอกมีไข่ลำแล้วตะกี้ฝนจะมาอยู่ไม่เดี๋ยวนี้แดดมาอีกละ มีแหมลำแล้ว
อ่า ท่านกำนันครับถ้า จะ ให้เล่นกับส่งสัญญาณเลยนะครับ
เซาะเส้นครับกินข้าวสลากครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ
อ่า ครับผม ครับท่านกำนันอนุมัติแล้วครับของกำนันจะการคุยแล้วห้องเป็นบางส่วนแล้วเนาะ เอ๊ สารวัตรเก่งนี่สี่มาสักนิดบ่อยร้องเพลงบ่อยอ่ะ
เซาะเส้นกินข้าวสลากครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ
มันบ่มีติ๊กนะมดอะไรนะ
การถวายกวดสลากนะครับ
สารวัตรเนียว สารวัตรเก่งมาสักนิดดีเจบ่อยอย่าร้องต้องเพลงนี่อย่างไรนะ อ่าฟังเสียงเพราะๆจาก อุดยี่สิบนะครับ นี่เฮียภูผาเริ่มตกใจ
ป้าตาลมาตาลอย่างเดียว
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีมีความสุขครับผม